เป็นขดลวดวงกลม
อันนี้บันทึกไว้เหรอ
จะได้ส่งให้หมอไง
เออ
36 ขดใช่ไหม36 ขดขาออกมันก็จะมี 1 2 3ที่เอาไปใช้งาน
อ่า แล้วก็ สองสาม อืม
กับ1 2 3ที่ช็อตกันอยู่
เออ
ถูกป่ะ
อืม
ที่ช็อตกันอยู่ตัวมันทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด36ขด
เออ
ใช่ไหมก็แบ่งเป็นเฟสละ12นี่12 12 12ใช่ไหม12คราวนี้พอเสร็จปั๊บ
สองสาม
เราจะไม่ผ่าตัดถ้าไม่ผ่าตัดก็ปลดตัวนี้ปึ๊ด
เปิด
ปลดตัวนี้ออกไปปั๊บ ปั๊บปั๊บแล้วก็มาจับคู่เฟสเฟส1เข้าเฟส1นี่ เฟส2เข้าเฟส 2เฟส3นี่
อืม
คู่กับเฟส3ก็เป็นเบอร์3เบอร์2เบอร์1 ถูกไหม
อืม
พอเสร็จแล้วก็เอามาผ่านไดโอด bridge
อืม
หัน bridge ไดโอด หัน bridge ไดโอดเนี่ยก็ได้3ตัวคราวนี้ก็เอาไปชาร์จแบตของใครของมัน
ได้สามตัว เออ
ชุดใครชุดมันแต่แรงดันมันสูง
เออ
เพราะว่าทั้งหมด12ขดขดหนึ่งมันมีประมาณ80กว่ารอบ80 85รอบหรือไงนั่นแหละ
อืม
ประมาณ85รอบแรงดันมันสูงก่อนจะพอเข้าไดโอด bridge ปั๊บ ก็มาเข้า buck buck เข้า
บัก
buck converter อันนี้ก็ buck converter นี่ก็
อืม
buck นี่ก็ buck นี่ buck converter
อืม
ลดแรงดันกลายเป็นแอมป์
อืม
แล้วก็วิ่งเข้าแบตเลย วิ่งเข้าแบตเลย12โวลต์เลย
อืม
12โวลต์12โวลต์นี่12โวลต์นี่ไง36โวลต์นี่คือในกรณีที่1อย่างนี้คือ
อืม
เปลี่ยนแรงดัน
อ่า
เปลี่ยนแรงดันมาผ่าน buck เอามาชาร์จ
อืม
อันนี้ดีเพราะแรงดันมันสูงตลอด อันนี้เอาใหม่อย่างที่สอง อย่าง
ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง นี่ก็ชาร์จ24ใช่ไหม
อืม
ผ่าครึ่งชาร์จ24อันนี้12ใช่ไหมปึ๊บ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 อันนี้มัน36แบ่งครึ่งก็
อืม
18 18ใช่ไหม ผ่าครึ่งปืดตัดขาดออกจากกัน
ใช่
พอตัดขาดออกจากกันปั๊บอันนี้ก็จะมี1 2 3ใช่ไหมอันนี้ก็มี1 2 3ก็แบ่งเป็นครึ่งซีกใครซีกมัน
อืม
ของใครของมัน พอเสร็จแล้วก็ จับช็อตตัวนี้
อืม
จับช็อตตัวนี้
อืม
เนี่ย แล้วก็ออกมาใช้งานพัน bridge ไดโอด3ตัวเหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นไฟใช้ทั้ง
ก็เหมือนธรรมดาเลยผ่าน bridge ไดโอดเหมือนเดิมทำไมถึงช็อตอย่างนี้
ไอ้แต่ว่า
นะทำไมถึงช็อตแบบนี้เหตุผลที่ช็อตอย่างนี้มันง่าย
อืม
ง่ายที่สุดแล้วดีกว่าเราต้องมาช็อตตัวนี้แล้วเอาตัวนี้ไปใช้
ใช่
ตามทฤษฎีใช่ไหม
เออ
เหตุเพราะว่ามันเป็นอิสระของใครของใครของมันแล้วมึงจะหมุนซ้ายก็เรื่องของมึงไอ้นี่หมุนซ้ายไอ้ตัดผ่านสนามแม่เหล็กมาทางนี้ใช่ไหม
เออ แต่ทิศมันคนละทิศกันใช่ไหมลงแบบไม่มีปัญหา
ทิศคนละทิศก็ช่างมันถ้าหากจับจุดที่มันก็เป็นของใครของมันอิสระ
อืม
ของใครของมันตอนนี้ก็มาชาร์จแบตก็แค่นี้เองเนี่ยแยกชาร์จ ง่ายๆเลย คือตัวนี้มันตัดขาดมันหลุดอิสระออกจากกันหมดแล้ว อันนี้จับช็อตตรงนี้ก็เหมือนกันจับช็อตตรงนี้ก็เหมือนกันเพราะมันก็ต้องชาร์จลูกใครลูกมันอยู่ดีเพราะถึงตอนแรกเรามาช็อตทางนี้แล้วเอาทางนี้มาใช้
อืมอืม
ก็ได้แอมเหมือนกันดังนั้นก็ตัดอย่างเงี้ยง่ายง่ายสุดแล้วอันนี้ก็มาลงแบต
เออนี่แหละ
นะลงแบตเนี่ย12 โวลต์12 โวลต์อันนี้ไม่ต้อง buck ไม่ต้อง
มันต้องมา
buck เพราะโวลต์ต่ำอยู่แล้วไอตัวนี้ก็ประมาณ12 โวลต์
ต่ำยังไงมันก็ต้องสูงกว่าไอ้ผ่าสามอยู่แล้วเนี่ย
ก็สูงกว่าภาษาไม่ใช่สูงกว่าอยู่แล้ว
เออ
สูงกว่าแน่นอนแต่ว่าให้เผื่อลมอ่อนดิ
อ่า
เผื่อลมอ่อนแต่ถ้าใส่ buck ก็ได้
ตัวลมแก่ไง
ก็เผื่อลมแก่ก็จะใส่ buck ก็ใส่ไปก็ไม่เป็นไรถ้าจะใส่ buck ก็ใส่ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรพอผ่าน bridge ก็มา buck เลย ไอตัวนี้ก็มา buck มา B buck เลยเนี่ย B buck นี่ก็มาไปลงมานี่ก็ขั้นก็ B buck เลย
อืม
buck ก็12 โวลต์คราวนี้ก็อนุกรมไปชาร์จนี่ไงก็เป็นกังหันอะตอมิก
เออนี่แหละที่จะถามก็นี่แหละ
แต่ผมแนะนำนะ เอาไอตัวแรกดีกว่า
ตัวนี้เป็นไงไม่ดีอ่ะ
คือแอมมันเยอะก็จริงนะ ตัวแอมเยอะก็จริงแต่ถ้าผ่าน buck
แอมรีเวิร์ส
แอมดิ ตัวนี้แอมเยอะไอตัวนู้นโวลต์เยอะแต่นั่นได้สามชุด
อ่า
ใช่ป่ะได้สามชุดแต่เนี้ย
อ่า ได้สอง
คือได้สองชุดแต่ผมแนะนำใช้ตัวนู้น เหตุผลเพราะว่าถ้าใช้ตัวนู้นใช่ไหม โวลต์มันโวลต์มันกังหันลมโวลต์มันจะสูงมากตัวโวลต์เนี่ยโวลต์เนี่ยสูงเลยพอโวลต์สูงปั๊บเนี่ย โวลต์มันจะสูงกว่า buck ตลอด
โอเค
แอมที่ได้มันจะเกินจากสเปคตลอดแต่ถ้าเอาง่ายแบบนี้ไอ้นี่ก็ อาจจะมีโวลต์สูงกระชากบ้าง
มันก็ไม่
ต่างกันนะหมอต่างคนต่างคนละเรื่องเลยนะ ไอตัวนี้อ่ะสมมุติว่าเนี่ยขนลวดเนี่ยชุดที่หนึ่งเนี่ยนะก่อนที่จะจำลงกันนะ
อืม
มีความยาวแค่นี้แค่นี้แค่นี้ มันจับมาขนานกันใช่ไหมอ่ะไอ้นี่อาจจะมี
อืม
สมมุติเปรียบเป็นแผงโซล่านะก็อาจจะประมาณมี2แอมป์
อืม
2แอมป์มีแรงดันอยู่ที่ประมาณ สัก20ใช่ไหม สัก20โวลต์แต่ไม่ถึงหรอกเชื่อมเหอะประมาณ18แค่นั้นแหละเต็มที่อ่ะ18โวลต์18โวลต์คราวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะได้ ประมาณ6แอมป์ยืนพื้น รวมกันแต่แรงดันเท่าเดิม18โวลต์แต่ถ้ารอบไม่ถึงปั๊บจบเลย buck ไม่ทำงาน ถูกไหม
อืม
แต่กับอีกแบบนึงไอ้ฝั่งทางนี้ที่ผมทำตอนแรกที่ผมบอกว่า ไฟขึ้นจากตัวนี้วิ่งมาวืดมาถึงตัวนี้นะ และเราเอาคู่มันมาใช้เนี่ยนะ แรงดันตัวนี้นะแค่หมุนกรี๊ดเดียวแค่นั้นแหละ ก็ลองคิดดูดิมัน3เท่าของตัวเนี้ย
อืม
18 1 18 18 2 3 18 2 3 6ใช่ไหม18 3อะไรอ่ะ
38 24 54
อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแหละแค่หมุนกิ๊กเดียวเนี่ยโวลต์เนี่ยสูงกว่า buck ละ ตัวโวลต์เนี่ยโวลต์สูงกว่า buck แน่นอนดังนั้นมันหมุนช้าๆเนี่ยแต่พอโวลต์มันมาเปลี่ยนเป็นแอมป์อ่ะมันก็จะได้นิ่งกว่าตัวนี้
อ๋ออันนี้ง่ายกว่าเลย
ง่ายกว่าด้วย แต่แบบนี้ก็เหมาะกับ24 เหมาะกับ24แต่ตัวนู้นเหมาะกับ36
เออแล้ว buck มันปรับได้เท่าไหร่อ่ะ36มีป่ะ24มีป่ะ buck ใช้อ่ะ ครับ
ก็ตามแรงดัน
ตามแรงดัน
ตามแรงดันเวลาปรับ buck จริงๆตัวนี้ก็ปรับอยู่ที่ประมาณ14
เออ buck ใช้งานดิ
14ก็ buck ใช้งานนี่ไง
เอาจากแบตไปใช้อ่ะ
อ่ะ เอาจากแบบไปใช้ลงมา buck นี่ก็เหรอ
เออ
ลงมา buck อีกก็ปรับที่ 13.8
13.8 ไงครับต้องครับ
ปรับเงี้ย 13.8 จบเลย
ได้ โอเค
แค่นั้นเอง โอเคนะ
มัน โอเคโอเค
get นะ ถ้าใช้แบบนี้ loop เดียวเนี่ยโวลต์จะมากกันประมาณ3เท่า แต่แอมป์เท่าเดิม
แอมป์สองเท่าเดิมอ่ะ
แอมป์สองเดิมแต่เราผ่าน buck ไง
ทำไงดี
แต่เราผ่าน buck ไงเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงคือแต่เราผ่าน
ใช่
buck ไงพอผ่าน buck ปั๊บ buck มันทำงานตลอด จากไอ้2แอมป์นี้ไม่ใช่ละเราอาจจะได้3ถึง4แอมป์4แอมป์ต่อการหมุนช้าๆรอบต่ำๆเนี่ยพอมัน buck ลงมา
แอมป์มันเท่ากันเหรอ
อ่ะขดลวดเส้นเดียวกันมันต้องเท่ากันดิ
เอาเหมือน
ขดลวดเนี่ยยาวเนี่ยยาวเท่านี้เลย
เอาเส้นด้วยกันเอาขนาดเท่ากันเอาขนาด
ขนาดเท่ากันยาวเท่านี้
หน้าตัดเท่ากัน
จะตัดแค่ไหนมันก็ไหลได้แค่เต็มที่ก็แค่นี้ไง
อืม
เท่ากันพื้นที่ปริมาตรได้เท่ากันใช่ไหมแต่คราวนี้ไอ้นี่มันใช้หลักการทบ กลับมาทบไงทบคูณ3แต่อันนี้เปลี่ยนไอ้ตัวโวลต์ตกคร่อมตัวเนี้ยเปลี่ยนตัวโวลต์ตกคร่อมเนี้ยเป็นแอมป์ให้สั้นลงแอมป์ก็ใหญ่ขึ้นพื้นที่ก็ใหญ่ขึ้น เข้าใจยัง
อืมไม่เข้าใจเดี๋ยวไปฟังใหม่
เซียนกังหันลมไม่น่านะไม่น่านะไม่น่านะไม่น่าถามนะเซียนกังหันลมอ่ะ
เอาถามให้กระจ่างไงจะได้ทำมาไม่พลาด
โอ้ รอดูอะไรรอดูอะไรกังหันลมอะไรนะตอนนี้กังหันลมนะรอดูอะไรนะ
ไฮบริดกังหันลมไฮบริด
กังหันลมไฮบริดอะตอมิกแยกชาร์จใช่ไหมโอเค
อะตอมิก wind turbine atomic wind turbine
เดี๋ยวลงเฟซเลย
โอเค